ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ
ได้หลบให้ไปแล้วกัน
มีวันดีใจ
นี่
มีทั้งใดและมีตะกร้า ฉันเดินลงทางอยู่กลางไฮยีน สับสนวิ่งไม่ใช่เอาไม่ใช่วิ่ง ไม่จะเจอไม่เจอผู้ใด เราอยากเจอ ไฮยีน สนุกเลยสนุกนะ สนุกดีเหมือนกันนะ ใช่ สนุกอันนี้ เบสสู้ๆ
ผมกูต้องเรียกแป้
มื
มึงไม่เห็นตอนกูแต่งกับพี่แน็กอะกูเหนื่อยมาก
อกลองหล่อ
แต่งไอ้นี่กูเหนื่อยกว่าเดิมอีกเลย
โยโย
ย่อ
โยโย โย อ่ะมาพร้อมว่า10 20 30 40 10 20 30 40 10 20 30 40ผมมีบัตรเงินผมมีบัตรทองผมมีบัตรรับรองผมมีบัตร30 10 20 30 40 10 20 30 40ผมมีไฮยีนผมมีกระป๋องอยู่ไหนอะ
มึงแต่งเพลงง่ายดีว่ะ
ไม่อยากขายของก่อนพี่
โอเค
ขายของก่อนขายของก่อน
นี่เรียบร้อย เรื่อยแล้ว
วันนี้มีไฮยีนนะครับ คือไฮยีน ใช้ดี ผมใช้
เฮ้ย
ตลอด
อันนี้ใช้จริงใช้จริงทั้งสตู
ใช่ แล้วสั่งมาด้วย
อันนี้คือสั่งพี่ซันบอกเข้าไป
มันคือไฮยีนทำให้ผ้าเรียบครับ
สั่งล่าสุด กี่กระป๋อง
สี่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 
ขอเข้าด้วยนิดนึง ไม่แต่นี่หอมจริงอันนี้หอมจริง
ใช่อันนี้หอม
เน้นเลยสตูดิโอเราเน้นกลิ่นนี้เพราะว่ากลิ่นนี้หอม หอมมาก เป็นตัวดับกลิ่นที่ผมรู้สึกว่าเป็นตัวดับกลิ่นเป็น
หอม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 ครับหอม
ไม่เบสมันเป็นตัวดับกลิ่นที่ไม่ได้แบบว่าฉุนเกินมันหอมแล้วมันก็แบบว่าสมมติใครตัวเหม็นหรือว่ากลิ่นส่งกลิ่นเสื้อเหม็นอะไรเงี้ยมันฉีดปุ๊บนุ่มสบาย
ใช่ ฉีดตัวหลังหมดเลย
อืม
หอมครับอันนี้ใช้ดีครับ
มึงก็ฉีดเยอะไปเหี้ย
อย่า เดี๋ยวอะไรนะพี่ เหลือ99 บาทนะครับใช่อันนี้ เหลือ99 บาทครับลองไปซื้อใช้กันครับเพราะว่าอันนี้ไม่ได้ฉีดได้แค่ผ้านะครับ ไม่ได้ฉีดได้แค่ผ้าก็คือ ฉีดได้ฉีดสมมติว่าเรารีดผ้าก็คือเราก็ใช้ฉีดไปด้วยแล้วก็สมมติเราเอาไว้ในห้องน้ำครับก็คือ ดับกลิ่นได้ด้วยใช่ ใช่เวลาผมขี้อ่ะ เหม็นผมก็เลยฉีดก่อนออกจากห้องน้ำ พูดอะไรกันนะคุยด้วยดิ ก็ไฮยีนอย่าลืมกดที่ตะกร้านะครับก็ จะบอกเยอะก็ไม่ได้ ก็ช่วยกันซื้อนะครับขอบคุณมากนะครับ <laughs> มีรองเท้าแตะลาวานะครับซูมใกล้ๆครับอันนี้คือขนาดยังไม่แกะยังดำขนาดนี้นะครับก็คือเราเก็บไม่ดีครับแต่จริงจริงๆก็คือมันดีครับก็คือนุ่มมากครับอันนี้นุ่มมาก อยากรู้ว่าดำจริงไม่จริงเดี๋ยวผมทำให้ดู นี่ ไม่เห็นนะแต่อันนี้รองเท้าแตะลาวา พี่ก้าชอบใส่ครับ พี่ก้าชอบใส่รองเท้าแนวนี้ก็คือเขาจะทำใช่น่ารักสวมใส่สบายครับ แล้วก็ ตื่นเต้นนะดิพี่ ตื่นเต้นนะใจแบบเต้นตุบๆเลย เฮ้ย มันเป็นขายของอะดิถ้าเราไลฟ์เล่นนะ ก็ เฮ้ยไม่ได้ดิ เราจะมาขายของกินมาม่าเกาหลี มาม่าอันนี้ของหมดครับผมโชว์เฉยโชว์ ฮะ โชว์อันนี้ของหมด อาจจะเป็นครั้งไลฟ์ครั้งแรกครับอาจจะมีติดขัดนิดนึงนะครับก็ ไม่ใช่ติดอาจจะติดทั้งไลฟ์ครับแต่ไม่เป็นไรครับอันนี้อาจจะเป็นไลฟ์ครั้งแรกแล้วก็อาจจะเป็นไลฟ์ครั้งสุดท้าย ใช่เหรอ
เข้าพี่แน็กนี่
ไหนคนดูอะไรคนดู 7,000แล้วนะครับก็ไม่มีอะไรมากก็คือ ช่องผมคนดู 7,000 น่ะโห ธรรมดาเนี่ยถ้าเกิดเราสมมติเราเปิดไลฟ์มาหล่อๆใช่ไหมเราก็แบบอ้าววันนี้สวัสดีครับผมวันนี้จะขายอะไร เขาจะเป็นสไตล์นี้เราก็มาหล่อเลยเราก็แบบ วันนี้มีไฮยีนมาขายนะครับก็สเปรย์หอมครับปรับผ้าเรียบเร็วแต่ก็ขายไปแล้วอันนี้เราก็วางไว้ก่อน อันนี้เราจะเป็นไฮยีนครับไฮยีนขอแบบคอแบบว่าเท่ๆหล่อๆ
แต่ว่า
อ่ะแจ๊สขอแจ๊ส มา หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย เอาแก๊สดีๆเอาแก๊สดีๆเอา อันนี้คือไฮยีนครับหนึ่งหนึ่งอันนี้1 บวก 1ใช่ไหมพี่ เราพูดแถมไม่ได้เนาะ พูดไปเลยครับแถมแจกฟรีครับผมหลอกเล่นครับ อันนี้คือ1 แถม 1ก็คือเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่ม มีอย่างเดียวพี่ มีซักผ้าพี่ ในตะกร้ามีทั้งปรับผ้านุ่มและซักผ้านะครับก็คือเป็นหนึ่งแถมหนึ่งราคา เท่าไหร่ครับ <laughs> พอดีผมทำการบ้านมาเยอะพอสมควรครับ ตอนนี้364 บาทครับ2 ถุงนับ364 บาทครับ2 ถุง ปรับผ้านุ่มกับซักผ้าครับซักผ้ากับปรับผ้านุ่ม ใช่อันนี้ก็คือหลายคนอันนี้คือไฮยีนครับก็คือคนเราต้องแบบซักผ้าเกือบก็คือไม่ทุกวันครับก็คือประมาณ 3-4 วันซักที โดยส่วนตัวผมก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ก็คือซื้อไปตุนหรือซื้อไปตุนไว้หรือใครมีอยู่แล้วก็ซื้อซ้ำได้ครับเพราะว่าเราได้ใช้แน่นอนเพราะว่ามันเป็น สินค้าที่แบบว่าเราใช้แล้วก็หมดไปแล้วก็ซื้อใหม่เป็น มันเหมือนเราก็ต้องจำเป็นต้องใช้ไม่ว่าจะเป็น ใช่ทุกคนรู้จักอยู่แล้ว ไฮยีนน้ำยาซักผ้า มาช่วยขายดิ อ่ะผมขายนี้เสร็จแล้ว เราห้ามมาของกินวางไว้กับรองเท้านะครับมันดูไม่ค่อยดีครับ นี่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ๋อว่าไปมันไม่มีเพลงมันก็เงียบเหมือนกันเนาะ ไม่มีเลยพี่
ลงไปนั่งร้องดิ
ซาวไม่มีเลยไม่มีซาวคอเลยอะ
เอาเพลงอะไรอ่ะสักเพลงหนึ่งสักเพลงหนึ่งขั้นเวลา
อ่ะเดี๋ยวผมร้องเพลง
เดี๋ยวกูตีกลองให้
เดี๋ยวร้องเพลงขั้นไว้
เพลงอะไร
มาไปจากฉันได้แล้ว อย่าเพิ่งอันนี้คือร้องเฉยๆอย่าเพิ่งไปนะครับอย่าเพิ่งไป ไปจากฉันได้แล้วมันพอก่อนรู้สึกทรมาน คนดูทรมานแน่นอนตอนนี้ผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับเพราะไม่เห็นว่าคนดูรู้สึกยังไง พี่ซานคนดูรู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้
รับหลายงาน
ใจจะขาด อ่ะเรามาเริ่มขายของกันต่อ
มา
ตอนนี้ผ่านไปประมาณ15 นาทีความรู้สึกผมว่าเวลามันช่างยาวนานเหลือเกิน
นาว <laughs> มันจะเป็นอย่างเงี้ย
ดึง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  อ่ะ
กูคอยเป็นคนอ่านคอมเมนต์ให้
ผมจะร้องเพลงจีนนะครับ
เบสสู้เขาเอาว่าเฮ้ย
你问我爱你有多深，我爱你有几分？
มึงไม่ได้ฟังเลยเหรอว่าขี่ไหนอะ
我定情。
นี่
ช่วงนี้น้ำหนักขึ้นมา5 โลนะครับผมเพราะว่าเราทำงานกันเยอะเกินน้ำหนักเลยขึ้น
ใช่ไหม
ใช่ครับปกติ อ่ะ ใช่เราจะพูดถึงน้ำหนักครับเราจะยกน้ำหนักเราเพิ่มน้ำหนัก
ไม่เอาใครแล้วอ่ะไอเบสตอนเนี้ย มันไม่เอาใครแล้วพี่
อ่ะเรามาขายของกันต่อครับ เราจะเพิ่มน้ำหนักโดยการกิน ผมจะไม่ดูว่าสินค้าอะไรผมจะเดาว่ามันคือ ขนุนเพราะผมไม่เห็นขนาดผมไม่เห็นผมยังรู้เลย เป็นไงผมเก่งขนาดอันนี้ผักผลไม้กรอบมีสุกนะครับก็คือเป็น ผลไม้อบกรอบของตามีสุกราคาเท่าไหร่ครับพี่78 บาทครับ1ห่อ1ห่อมีกี่ชิ้น ไม่รู้เหมือนกันครับอันนี้ อ๋ออุ้ย50 กรัมกี่บาทนะพี่ ได้3ถุง78 บาทนะครับ ตกห่อประมาณ25 บาทอุ้ยคุ้มมากเลยนะเนี่ยอร่อยด้วยต้องเช็คแกะ
นี่ ไปออกไป อันนี้เดี๋ยวผมเทสให้เพราะอะไรหรือเปล่าอันนี้ผมกินจริง ไออันเนี้ย ต้องบอกว่าขนุนของมีสุกอร่อย วางไว้กี่อันหมดอ่ะ มึงอย่าหูโกหกเขามึงหือเลยมึงยังไม่เคี้ยวเลย
อร่อยเคี้ยวแล้วพี่เคี้ยวแล้วอร่อยจริงครับ ไม่ผลไม้พี่อันนี้ผลไม้ อร่อยมากครับวันนี้
เออ ผมมาเสียงให้ฟังพี่ฟังถ่ายเห็นผมหน่อยได้พี่ ดูสภาพเองแม่งตากแดดตากฝนทั้งวันเพื่อนๆดูสภาพผมเด้อ
เพราะมันมีหกเหลี่ยมมาข้างหน้า
ไหนขอให้เพื่อนๆดูหน้าโบหน่อย
พอมันไม่ตึงเว้ยมันตีไม่ดัง
หน้ากูอย่างโทมเลยวันนี้ยอมไม่หล่อวันหนึ่งให้มันดูหล่อข้างในนี้เฮ้ยขอสักหนึ่งบทเพลงดิ ขอหนึ่งบทเพลงเมื่อไหร่มือกลองจะมา
แน็กมันมีหกเหลี่ยมไหนที่เมื่อกี้พี่ตีน็อตกระจายหมดเลยมัน
หกเหลี่ยมอยู่บนตู้เย็น
เก่งจริงๆอันนี้ทำไม่เฉยไม่เกี่ยวอะไร
ไม่ก็คือถ้าพูดถึง
โห
มีสุขเนี่ย
ครับ
สันเห็นสองคนด้วยพี่
ถ้าพูด
พูดถึงเฮ้ยกูพูดก่อน
อ่ะพี่พูดก่อน
เฮ้ยกูพูดอย่าเพิ่งเล่นดิ ไม่พูดถึง มีสุขเนี่ย มันมีของหลายอย่างของเขาเป็นของดีอร่อยอยู่แล้วสมัยสภาพกูยิ่งกว่าเด็กเลี้ยงบ่อปลาอีกวันนี้นะครับตั้งแต่เช้าเนี่ยเป็นเด็กตั้งเสาเข็มกดเสาเข็ม ใส่แผ่น ไอเนี่ยใส่แผ่นอะไรวะแผ่นกำแพงใส่แผ่นกำแพงเสร็จปุ๊บรื้อกำแพงด้วยเช้าทำกำแพงบ่ายรื้อกำแพง แล้วก็เฝ้าเด็กมาเล่นแถวบ่อพี่รู้ป่ะวันนี้เด็กอ่ะเด็กมันมาเล่นแถวบ่อแล้วมันนึกว่าผมเป็นคนนี่เว้ยมันทำไมรู้ว่าเด็กแม่งบอก มันอยากเล่นอันนู้นอันนี้ใช่ป่ะผมบอกเฮ้ยเล่นน้ำอันตรายมันบอกเลยว่า
พี่เป็นใครอ่ะ
ไม่ใช่บอกโอ้ยพี่ตัวจริงหล่อมากเลยกูเลยบอกเล่นเลยตามสบายเล่นเลย อยากเล่นอะไรเล่นเล่นอะไรเล่นตามสบายอยากทำอะไรตามสบาย
อ๋อคือใครชมปุ๊บตามสบายเลย
ชมปุ๊บตามสบายลงน้ำไม่ได้บอกเด็กโดดโดดโดดลงให้หมด หล่ออะไรดูสภาพผมเนี่ยโอ้ยไม่สุข ไปละ
โอเค
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ